สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาแอบ <laughs> แอบค่ะ แอบส่อง เดี๋ยวตามมาดูนะคะ เราจะส่องอะไรกัน <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่จะพยายามให้สุดความสามารถค่ะ <laughs> ลองดู ลองดู เห็นหรือเปล่าเอ่ย ต้องขออภัยนะคะ ถ้าหากทำให้เวียนศีรษะนะคะ <laughs> มองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม แอบกันแบบสุดๆ นี่ นั่น นั่น พอเห็นอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาคลอดได้กี่วันแล้วค่ะ แต่ก็คือมีพนักงานข้างบนโรงงานนะคะ อันนี้คือเป็นริมรั้วนะคะ ริมรั้วติดอยู่กับบ้านประนอมนะคะ ก็มีพนักงานข้างบนโรงงานนะคะ เขามาจับเอาขึ้นไปไว้ข้างบนอยู่ในร่ม แม่เขาก็ไปคาบกลับลงมา เอาลงมาอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> อันนี้ประนอมมาถ่ายเขาวันที่ 24 นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังๆ ถ้าเกิดเขายังอยู่ เดี๋ยวประนอมจะมาถ่ายความคืบหน้าความเจริญเติบโตของเขาอะนะคะ ก็เมื่อคืนที่แล้วก็ฝนตกก็สงสารเขาอยู่เหมือนกันตากฝนหรือเปล่าเนาะ แม่เขาก็ไปคาบกลับลงมานี่ไม่ยอมให้ลูกอยู่ข้างบน ก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวมิตต้องอาจจะต้องหาวิธีเอาร่มมากางให้เขาอีกแล้ว เหมือนข้อก่อนๆนู้นก็เคยค่ะ เอาร่มมากางให้เขา เพราะว่าแม่เขาก็ไม่ยอมให้ไปอยู่ที่อื่นนะ แม่เขาก็ให้อยู่แต่ที่ตรงเนี้ย มีพนักงานมาจับขึ้นไปแม่เขาก็คาบกลับลงมา เหมือนกันแบบนี้อะค่ะ เดี๋ยวลองมาดูคอกนี้กันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมา <laughs> ถ่ายให้ชมใหม่ในวันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่แม่เขาหรือเปล่านะคะ ลงมาหากินอยู่นี่ เอ้ย แดดออก แล้วมันก็เลยจะเป็นถ่ายย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวลองเข้าร่มสักนิดนึง ชัดขึ้นไหม น่าจะโอเคขึ้นเนาะค่ะ ต้องตามแบบเงียบๆ เดี๋ยวเขาบินหนี อยากจะช่วยเลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่รู้จะเอาอะไรให้กิน ตัวหนึ่งดูไม่ค่อยแข็งแรง แม่หาเลี้ยงแค่ตัวเดียวจะไหวไหม แอบมาดูดอกไม้นิดนึง อันนี้ ดอกแพงพวยค่ะ ส่วนนั่นก็ใบบัวบก <laughs> เอาไว้กินแก้ฟกช้ำข้างใน <laughs> หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ชมนกเขากันต่อ อ้าว บินหนีซะแล้ว รู้ตัวว่าโดนแอบถ่าย <laughs> โอเคค่ะ ก็คงต้องจบเอาไว้เท่านี้แล้วนะคะ เพราะนกบินหนีเราไปแล้ว ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ มาแอบถ่ายน้องอีกรอบค่ะ พอดีแม่เขามาให้กินนมนะคะนี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อยากได้ภาพชัดๆ โทรศัพท์จะหล่นลงไปซะแล้วนะ วันนี้คงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อไปจะมาแอบถ่ายใหม่อีกค่ะ แม่เขามาให้นมค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความพยายามที่จะมาแอบถ่ายของป้านอม <laughs> นี่ค่ะ เขามาแอบ คอดไว้ตรงข้างรั้วนะคะ ป้านอมก็ เอาบันไดค่ะ มาพาดไว้ข้างรั้ว พิงไว้กับต้นเสานะคะ ปีนขึ้นไปจะได้ไม่ล้ม <laughs> ความพยายามสูงมาก เพราะอยากจะดู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ